ต่อไปนะคะในหน้าที่ 38 ค่ะ เรื่องเดิมนะคะ ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวน 6 ถึง 10 ค่ะ คำชี้แจงที่ 1 ค่ะ จับปลา 8 ตัวจากอ่างแก้วใบใหญ่ ใส่อ่างแก้วใบเล็ก 2 ใบ จะได้อย่างละกี่ตัว เขียนจำนวนปลาในช่องว่างที่เป็นไปได้ทั้งหมด และวาดรูปปลาในอ่างแก้วใบเล็กค่ะ เขาให้เราแบ่งปลานะคะในอ่างแก้วใบใหญ่ ออก 5 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 นะคะ มาดูครั้งที่ 1 ค่ะ ครั้งที่ 1 นะคะ เรามีปลานะคะทั้งหมดที่อยู่ในอ่างแก้วใบใหญ่ทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ เรามีปลาทั้งหมด 8 ตัวนะคะ เราจะต้องแบ่งปลา 8 ตัวนี้ใส่โถแก้วทั้ง 2 ใบนะคะ นักเรียนคะจำนวนที่น้อยกว่า 8 มีเลขอะไรบ้างคะ มีเลข 0 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะจำนวนนับนะคะที่มีค่านะคะน้อยกว่า 8 ก็มี 0 1 2 3 4 5 6 7 ค่ะ น้อยกว่า 8 นะคะ เราลองมาแบ่งปลาค่ะ นักเรียนเลือกนะคะคุณครูบอกว่าการแบ่งนะคะให้นับเริ่มจากจำนวนที่มีค่าน้อยกว่า 8 นะคะ สมมตินักเรียนเลือกเลข 2 ค่ะ นักเรียนแบ่งปลานะคะ ใส่โถแรกไป 2 ตัวค่ะ เอาปลาสีเหลืองนะคะ โถแรกค่ะ สีเหลืองนะคะ ใส่ลงไปในโถที่ 1 ค่ะ 2 ตัว ที่เหลือค่ะ นักเรียนลองนับดูนะคะ เหลือปลาที่ยังไม่ได้ใส่โถใบที่ 2 กี่ตัวคะ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ เหลือปลา 6 ตัวค่ะ ฉะนั้นนะคะ ปลาหมดแล้วค่ะ ใส่ลงไปในโถที่ 1 2 ตัว ที่เหลืออีก 6 ตัวนะคะ ใส่ลงไปในโถที่ 2 นะคะ สรุปก็คือ 6 บวก 2 ได้เท่ากับ 8 ค่ะ ต่อไปนะคะ ครั้งที่ 2 ค่ะ ครั้งที่ 2 เราจะแบ่งอย่างไรดีคะ ครั้งที่ 2 เราจะแบ่งยังไงดีคะ เราลองนะคะ เอาปลา 3 ตัวค่ะ ปลา 3 ตัวนะคะ มีปลาสีเหลือง 2 ตัว ปลาสี แดง1ตัวนะคะใส่ลงไปในโถที่1ค่ะ ที่เหลือนะคะเราจะเหลือปลากี่ตัวจะใส่โถที่2ค่ะนับค่ะ1 2 3 4 5นะคะเราจะเหลือปลา5ตัวค่ะใส่โถที่2นะคะสรุปนะคะนักเรียนก็จะได้ ปลานะคะในโถที่1 3ตัวโถที่2 5ตัว3บวก5ก็เท่ากับ8ค่ะ นะคะต่อไปค่ะ วิธีการแบ่งนะคะนักเรียนจะสังเกตค่ะตัวเลขทุกตัวจะมีค่าน้อยกว่า8หมดเลยใช่ไหมคะ ครั้งที่3ค่ะเราลองนำปลาสีเหลืองและปลาสีแดงทั้งหมดนะคะปลาสีเหลือง2ตัวปลาสีแดง2ตัวนะคะ2รวมกับ2ได้เท่าไหร่คะ2รวมกับ2ได้เท่าไหร่คะ4ค่ะ1 2 3 4ใส่ลงไปในโถที่1ค่ะ นะคะใส่ลงไปในโถที่1ค่ะ ที่เหลือเราเหลือปลาอีกกี่ตัวคะ เราเหลือปลาอีก1 2 3 4ค่ะเราเหลือปลาอีก4ตัวนะคะ สรุปนะคะเราจะได้ปลาสีเหลืองและปลาสีแดงในโถที่1นะคะปลาสีม่วงนะคะ2ตัวปลาสีชมพูปลาสีฟ้าอยู่ในโถที่2นะคะ4บวก4ก็ได้เท่ากับ8ค่ะ ต่อไปนะคะ เราลองนะคะเอาปลานะคะเอาปลากลุ่มที่เหลือค่ะ ปลาสีม่วง2ตัวสีชมพู1ตัวนะคะ และปลาสีฟ้านะคะปลาสีแดงด้วยค่ะ5ตัวนี้นะคะ1 2 3 4 5ค่ะ ใส่ลงในโถที่1ค่ะ นักเรียนเหลือปลาที่ยังไม่ได้ใส่โถกี่ตัวคะ3ตัวค่ะ นะคะ ก็จะได้5บวก3เท่ากับ8นักเรียนเห็นข้างบนไหมคะ3บวก5ได้เท่ากับ8 5บวก3ก็ได้เท่ากับ8นะคะการบวกสามารถสลับที่กันได้ค่ะนะคะการบวกสามารถสลับที่ตัวตั้งและตัวบวกได้ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อันสุดท้ายแล้วค่ะเราแบ่งครั้งที่5แล้วนะคะเราจะแบ่งครั้งที่5ค่ะ ครั้งที่5เราลองนำปลานะคะทั้งหมด เอาปลาสีเหลือง2ตัว ปลาสีแดง2ตัวและปลาสีม่วง2ตัวค่ะ นะคะ1 1 2 3 4 5 6ค่ะเอา6ตัวนะคะ ใส่ลงไปในโถที่1ค่ะ เหลือปลานะคะที่ไม่มีคู่สีนะคะอีก2ตัวคือสีชมพูและสีฟ้าใส่ลงในโถที่2ค่ะ นะคะ ก็จะได้6บวก2เท่ากับ8ค่ะ นะคะเนี่ยจะสลับกับข้อที่1ค่ะ ข้อที่1จะเป็น2บวก6นะคะ เพราะฉะนั้นการบวกค่ะ ย้ำนะคะ การบวกสามารถสลับที่ตัวตั้งและตัวบวกได้ค่ะ เมื่อนักเรียนได้จำนวนครบแล้วนะคะ ให้เรียนวาดจำนวนปลานะคะ เท่ากับจำนวนตัวเลขค่ะ เช่นโถที่1เรียนได้เลข2นะคะ เรียนก็วาดปลา2ตัวค่ะ ระบายสีด้วยนะคะ โถที่2 6ตัวค่ะ นักเรียนก็วาดปลานะคะ6ตัวค่ะ เนี่ยตามจำนวนให้ครบทุกโถแล้วนะคะ เรียนระบายสีค่ะ สรุปความรู้หน้านี้นะคะ การบวกสามารถสลับที่กันได้นะคะ การบวกสามารถสลับที่กันได้ระหว่างตัวตั้งและตัวบวกนะคะ เมื่อเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ เรียนมาดูหน้าที่39ค่ะ ก่อนทำงานทุกครั้งนะคะ ให้เรียนอ่านคำชี้แจงค่ะ สังเกตภาพและเขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ เรียนอย่าลืมค่ะ ตรงกลางนะคะ เป็นผลรวม นะคะ สองข้างนี่คือผลส่วนย่อยนะคะ ตรงกลางค่ะเป็นส่วนรวม แตกออกมาสองข้างเป็นส่วนย่อยนะคะ ผลรวมทั้งหมดนะคะ ข้อที่1ค่ะ มีกระต่ายทั้งหมดกี่ตัวคะ นักเรียนนับค่ะ1 2 3 4 5 6 มีกระต่าย6ตัวค่ะ เห็นไหมคะ ช่องผลรวมมีเลข6 แบ่งกระต่ายอยู่ในถ้ำกี่ตัวคะ 1 2 3 เขาใส่เลข3ค่ะ ที่เหลือกระต่ายที่อยู่นอกถ้ำกี่ตัวคะ เรียนใส่ข้างล่างค่ะ ช่องที่2ค่ะ ข้อที่2นะคะ มีลูกโป่งทั้งหมดกี่ใบคะ นักเรียนนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7ค่ะ เรียนใส่ผลรวม7นะคะ ช่องผลรวมตรงกลางค่ะ แบ่งเป็นลูกโป่งสีฟ้ากี่ใบคะ1 2 นักเรียนใส่2ค่ะ ในผลย่อยที่1นะคะ ด้านล่างค่ะ มีลูกโป่งสีแดงกี่ใบคะ1 2 3 4 5ค่ะ เรียนดูนะคะ2บวก5จะได้เท่ากับ7ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ มีตุ๊กตาทั้งหมดกี่ตัวคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ค่ะ ผลรวมค่ะ มีตุ๊กตา9ตัวนะคะ แบ่งเป็นนะคะ มีส่วนย่อยค่ะ ตุ๊กตาหมีกี่ตัวคะ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ มีตุ๊กตาหมี 6 ตัวนักเรียนใส่ด้านบนนะคะ และตุ๊กตาลิงกี่ตัวคะ 1 2 3 ค่ะ ตุ๊กตาลิง 3 ตัวนะคะ สรุปค่ะ 6 บวก 3 เท่ากับ 9 ค่ะ อันนี้ง่ายนะคะ ต่อไปค่ะ หน้า 40 นะคะ อ่านคำชี้แจงค่ะ เขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมค่ะ หน้านี้นะคะ ให้เด็กๆทำเองเลยค่ะ นะคะ คุณครูย้ำนะคะ นักเรียนต้องดูว่าเขาให้หาส่วนไหนนะคะ อันนี้เขาให้หาส่วนย่อยค่ะ ผลรวมเท่ากับ 6 อะไรบวกกันแล้วได้ 6 ข้อที่ 2 ค่ะ อะไรบวกกันแล้วได้ 7 นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ อะไรบวกกันแล้วได้ 10 ข้อที่ 4 ค่ะ อะไรบวกกันแล้วได้ 8 ข้อที่ 9 ค่ะ อะไรบวกกันแล้วได้ 9 ค่ะ ต่อมานะคะ ข้อนี้ค่ะ เขาให้หาส่วนไหนคะ เขาให้หาผลรวมค่ะ หมายความว่า เขาให้ส่วนย่อยมาใช่ไหมคะ เขาถามเราว่า 6 บวก 3 ได้เท่ากับเท่าไหร่ รวมกันได้เท่าไหร่นะคะ ข้อต่อไปค่ะ เขาให้ผลรวมมานะคะ ผลรวมแล้วเท่ากับ 10 เขาให้ส่วนย่อยมา 1 จำนวนคือ 4 เขาถามว่า อะไรบวก 4 แล้วได้เท่ากับ 10 ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ให้หาส่วนไหนคะ ใช่ค่ะ ให้หาส่วนรวม หมายความว่า 6 รวมกับ 2 แล้วได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ หาผลรวมค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อันนี้ให้หาส่วนย่อยใช่ไหมคะ รวมกันแล้วได้ 8 อะไรรวมกับ 1 แล้วได้ 8 ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ส่วนรวมคือ 10 ใช่ไหมคะ ให้ส่วนย่อยมา 1 จำนวนค่ะ 3 ค่ะ อะไรรวมกับ 3 แล้วได้ 10 ค่ะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ใช่ไหม ค่ะ หน้าต่อไปนะคะ หน้าที่ 41 ค่ะ เด็กๆดูนะคะ การบอกจำนวนโดยไม่ต้องนับค่ะ หมายความว่าให้นักเรียนนะคะ ดูจำนวน แล้วใส่ ตัวเลขเลยค่ะนะคะ ข้อที่ 1 บอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวน นะคะจำนวนสีฟ้าเนี่ยค่ะ ลงในช่องว่างอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องนับค่ะ ทดสอบดูนะคะ เรียนมองแล้วบอกเลยค่ะ อันที่ 1 มีวงกลมสีฟ้ากี่ลูกนักเรียนใส่ค่ะ 3 ค่ะ อันที่ 2 กี่ลูกคะ 4 ค่ะนักเรียนใส่เลข 4 นะคะ 1ค่ะ 2ค่ะ ที่เหลือเด็กๆลองทำดูนะคะ 5ค่ะ 7ค่ะ 8ค่ะ 6ค่ะ 9ค่ะ อันสุดท้าย 10ค่ะ นักเรียนลองหาวิธีนับดูในใจนะคะ ต่อไปหน้าที่ 42 ค่ะ คำชี้แจงบอกว่าโยงเส้นจับคู่โดยไม่ต้องนับ นักเรียนคะทำงานทุกครั้งอย่าลืมใช้ไม้บรรทัดค่ะ เด็กๆต้องใช้ไม้บรรทัดในการโยงเส้นนะคะ โยงเส้นจับคู่โดยไม่ต้องนับค่ะ มีเลขอะไรบ้าง เลข 6 เลข 3 เลข 7 เลข 4 เลข 9 เลข 8 และเลข 10 ค่ะ นักเรียนโยงไปหาจำนวนนะคะ ที่มีผลรวมเท่ากับตัวเลขเหล่านี้นะคะ มีนกกี่ตัวคะ 6 ตัวค่ะ เรียนโยงนะคะ ใช้ไม้บรรทัดโยงค่ะ โยงให้เท่ากับจำนวนของสองฝั่งเลยนะคะ เด็กๆค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบ หน้าต่อไปค่ะ หน้าที่ 43 ค่ะ วงล้อมรอบตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ มีเต่าทองกี่ตัวคะ 4 ตัวค่ะ นักเรียนไม่ต้องนับ นับในใจนะคะ 4 เล่นวง 4 ค่ะ มีกบกี่ตัวคะ มีกบกี่ตัว 8 ค่ะ โอเค นักเรียนย้อนกลับมาทำให้เรียบร้อยนะคะ หน้าสุดท้ายแล้วค่ะ แบบฝึกท้าทายนะคะ บอกว่าวาดรูปไข่ให้แม่ไก่ด้วยนะคะ แม่ไก่แต่ละตัวออกไข่มีจำนวนแตกต่างกันค่ะ มาดูตัวที่1นะคะ โจทย์บอกว่าให้เด็กๆวาดรูปไข่ให้แม่ไก่ด้วยนะคะ จำนวนมากกว่า 6 แต่น้อยกว่า 8 จำนวนที่มากกว่า 6 แต่น้อยกว่า 8 ค่ะ 6 7 8 ใช่ไหมคะ มากกว่า 6 7 มากกว่า 6 ค่ะ น้อยกว่า 8 ก็คือ 7 ค่ะ นะคะ นักเรียนต้องวาดไข่ไก่ทั้งหมด 7 ฟองค่ะ นักเรียนวาดนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ค่ะ ต่อไปข้อที่2 เขาบอกว่าจำนวนมากกว่า 2 แต่น้อยกว่า 4 ค่ะ 2 3 4 มากกว่า 2 ก็คือ 3 น้อยกว่า 4 ก็คือ 3 นักเรียนต้องวาดไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟองคะ 3 ฟองค่ะ นักเรียนวาดไข่ไก่ลงไป 3 ฟองนะคะ ต่อมาค่ะ จำนวนที่น้อยกว่า 6 แต่มากกว่า 4 ค่ะ จำนวนที่น้อยกว่า 6 นะคะ แต่มากกว่า 4 6 น้อยกว่า 6 ก็คือ 5 มากกว่า 4 ก็คือ 5 ค่ะเรียนต้องวาดไข่ไก่ 5 ฟองนะคะ ลงในนี้ค่ะ เรียงลำดับจำนวนไข่จากมากไปหาน้อยค่ะ เรียงลำดับจำนวนไข่นะคะ จากมากไปหาน้อยค่ะ กลุ่มแรกนะคะมี 7 ใช่ไหมคะ กลุ่มที่ 2 3 และกลุ่มสุดท้ายมี 5 ค่ะ เรียงลำดับจากมากค่ะนี่ก็จะได้ 7 ต่อไปเป็นอะไรคะ 5 และ 3 ค่ะ เด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ ด้วยความตั้งใจทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วนำมาส่งคุณครูค่ะ วันนี้จบคลิปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ